จี้มะเขือเปาะแปะกะท้อหน้าแว่นพายเรือเหาะแอะ สาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน เอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องกู้ สาธุ มามันมีตัวสีเขียว
อ่ะลุ้น
สาธุ ขอ ขอที่เราสาธุ
เอาเร็วๆ
เก็บ
ไหน
ไม่ออก ตัวที่มันมีชอบ
ไอตัวชอบไหม โอ้โหตรงเลยเหรอ เฮ้ยทำไม สุ่มแม่นจังเลยกัปตันน้องอยากได้ตัวไหนน้องๆก็สุ่มได้เลยอะ